Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมว้าวก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดแสนจะตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจบนมือถือนะผมตอนนี้ก็ตัวสีฟ้าก็ออกมาเพียบเลยนะโดยเฉพาะเจ้าแอร์คาโนแรปเตอร์ไม่ใช่คาโนแรปเตอร์ <laughs> คาโนทอรัสนะผมขอจับซะหน่อยก็แล้วกันนะผมดีเนผมยังมีน้อยมากนะผมแล้วสำหรับเจ้าคาโนเนี่ยสามารถเอาไปทำไฮบริดได้หลายสายมากเลยนะผมเรียกว่าสุดจัดจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้นะดังนั้นขอจับก่อน <laughs> ไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่มีสกอร์เปียนเล็กใช่ป่ะตัวนี้เอาไปทำสกอร์เปียนเล็กได้ใช่ไหมอ่าน่าจะใช่นะผมนี่ขอยิงแบบรัวๆไปก่อนเรียกว่าเข้าเป้ามั่งไม่เข้าเป้ามั่งอืม ก็ได้ร้อยสี่สิบเจ็ดเลยนะก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันแทนก็ตอนนี้อีเวนท์ที่เสาเขียวก็อ่ามีเจ้าตัวนี้ออกมานะผม ก็เรียกว่าเป็น gen แรกนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมดิปโลคารัสนะผมหนีก็เป็นตัวสีเขียวนะผมก็ให้จับกันได้ถึงสามสิบหกตัวเลยนะแล้วก็มีตัวอื่นอีกไหมให้เราจับกันนะผมก็ยังไม่เห็นเลยนอกจากเจ้าตัวนี้ <laughs> เรียกว่าทุกเสาเลยเหรอโอเค รู้สึกจะให้จับได้แค่ตัวเดียวเหรอหรือว่ามีตัวนี้ด้วยไม่ใช่นะผมก็โอเคก็อย่าลืมไปจับกันนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ออกมาชุกชุมเลยตอนนี้ก็คือไดเมโทดอนนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สายโหดเลยเหมือนกันนะถ้าพูดกันตรงๆนะผมผมจะจับอยู่ตัวไหนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นแวบๆอ่ะผมจะจับนกนี่ไง <laughs> ตั้งใจจะจับนกจัดๆล่ะวนหาอยู่แน่นเนี่ยผมโอเคก็เห็นมันบินไงแต่ไม่เห็นว่าฐานมันอยู่ตรงไหนนะผมโอเคจริงๆกดที่ตัวมันเลยก็ได้นะผมแต่ว่าเราเอาชัวร์ไงว่ามันบินอยู่ในวงจริงๆหรือเปล่านะผม นี่นะซัดจังๆดูซิพลาดไปนัดหนึ่งนะผมเอ้ยให้มันได้อย่างเงี้ยเอ้ยสองนัดเลยไม่ได้แล้ว <laughs> หมดไปเลยนะผมโอเค ก็ตอนนี้บอสก็ออกมามากมายเลยนะสำหรับเจ้าบานแฉ่งนี่นะผมเรียกว่าบานจะจัดเลยทีเดียว <laughs> ชื่อก็เรียกยากมากเลยชื่ออะไรอะราฟเรนอาอานาเทมอะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนี้นะผมแล้วก็ใครรู้ฝากคอมเมนต์ด้วยทุกคนแล้วก็เจ้าตัวนี้นะผมที่วิ่งไปวิ่งมานะผมเมกาโลซูแคนนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งสายตึงเลยทีเดียวของสายน้ำนะผมก็อ่าเป็นบิดแดงสังหารนะผมตัวผมก็เข้าไปตีได้แล้วนะแล้วก็พอจะมี damage บ้างแล้วไม่ใช่ damage <laughs> ดี เอ็น เอ อ่ะวันนี้ก็เข้ามาก็แน่นอนเลยผมจะต้องแนะนำไดโนเสาร์สักหนึ่งตัวอยู่แล้วนะผมก็ต่อจากคราวที่แล้วเลยนะคราวที่แล้วผมก็แนะนำหมาไฮบริดสังหารนะผมเรียกว่าตามไล่ล่าสุดจัดเลยทีเดียวเป็นหมาความเร็วสูงนะผมบวกกับพลังความโกรธแค้นวันนี้ผมก็จะแนะนำเจ้าตัวนี้นะซึ่งอยู่ใกล้กันเลยนะผม HAAST Eagle นะผม gen สองนะก็ gen แรกก็จะเป็นแก๊สระดับ epic นะสีทองนะผมอันนี้ก็เป็นระดับ rare นะผมว้าก็เป็นนกอินทรีก่อนยุคประวัติศาสตร์นะผมตัวน่าจะใหญ่จัดๆแล้วทุกคนแล้วก็ดูกรงเล็บแล้วน่าจะโหดมากเลยนะผมแต่ก็มีลักษณะรูปลักษณ์เหมือนอินทรีในปัจจุบันไม่มีผิดเลยนะผมจริงมันเป็นนกเหยี่ยววะอาจจะเป็นเหยี่ยวก็ได้นะนะไม่ใช่อินทรีวะ <laughs> ทุกคนใครรู้ว่าเป็นนกเหยี่ยวหรือนกอินทรีฝากคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะผมตอนนี้ผมก็มีเลเวลสิบนะมีเลือดอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะผมพลังโจมตี สี่ร้อยห้าสิบแปด น้อยมากๆเลยนะผมแต่มีความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ นะเรียกว่าเร็วจัดๆเหมือนกันนะเป็นอีกตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ skill เรียกว่าเข้าใจง่ายมากมีสาม skill นะผม skill แรกก็คือลด damage ฝั่งตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn นะผมโจมตี สี่ร้อยห้าสิบแปด นะ skill ที่สองนี่ก็เป็น skill หมู่นะผมก็เรียกว่าล้างเอฟเฟกต์สถานะต่างๆนะผมที่เราโดนนะแล้วก็ dodge นะผมแล้วก็เพิ่ม speed ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะผมแล้วก็เรียกว่า nerf damage กับ nerf อ่าอัตรา critical ของฝ่ายตรงข้ามที่เพิ่มขึ้นนะผมไม่ใช่ damage ไม่ใช่อัตรา critical nerf damage กับ speed นะผมแล้วก็อ่ามัน nerf damage ข้างนอกนี่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็อ่าโจมตี ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะผมก็ nerf อ่าที่เพิ่มขึ้นกับ nerf ในตัวนะผม damage อ่ะ skill นี้เป็น skill ออกก่อนนะผมก็ nerf damage ฝั่งตรงข้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเรียกว่าลดจัดๆเลยเดี๋ยวหนึ่ง turn นะผมก็อ่าไม่โดนไอ้นี่นะผมไม่โดนล็อกนะครับผมไม่โดนล็อกตัวเราจะเจอมันได้ในอีเวนต์เท่านั้นนะผมที่จะพบเจอมันนะผมก็ เรียกว่ามีเท่านี้ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เรียกว่าไม่มีอะไรแล้วไม่มี skill เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะผมก็มันสามารถเอาไปทำเป็นไฮบริดได้นะผม ก็เป็นไฮบริดระดับ epic นะผมเท่านั้นนะนอกนั้นไม่มีการเปลี่ยนร่างใดๆแล้วนะผมมันก็เอาไป อีโวกับอ่าไปไฮบริดกับแกรีไมมัสนะผมก็ออกมาเป็นเจ้าอ่าอัฟริกาไมมัสนะผมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเรียกว่าวิ่งเร็วแล้วก็โจมตีได้รุนแรงเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมแต่เราจะไม่ได้รีวิวเจ้าตัวอ่าไฮบริดไงเรารีวิวตัวนี้ <laughs> มาวันนี้เราจะพาไปดูการต่อสู้ของมันนะผมก็เรียกว่าพูดสั้นมากสำหรับเจ้าตัวนี้นะก็สมัยก่อนนี้ถ้าเกิดว่าไดโนเสาร์ตัวไหนมี dot เนี่ยถือว่าโคตรจะเทพเลยนะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวที่จะมองทะลุ dot นี่รู้สึกว่าจะมีมากมายนะผมดังนั้นก็เลยเป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรคจัดๆเลยนะในการจะต่อสู้นะผมนี่ก็ตัวนี้ก็อ่าหิวได้มองไม่ทะลุ dot นะตัวนี้ก็ตีไม่ทะลุ dot นะผมน่าจะใช่นะดูซิมีตีทะลุ dot ไหม ก็ไม่มีนะผมสร้างเกาะอย่างเดียวฮิวเลือดนะผมโอเคมาไปเจออันนี้กันหน่อยดีฝ่ายนะผมผมจะเอาเป็นถ้าจะเอาป้าเล็กสี่ไปมันจะโหดเกินไปผมคิดว่า <laughs> ผมว่ามันจะโหดเกินไปเราจะเอาแบบว่าพวกที่ไม่ต้องโหดมากเท่าไหร่ก็ได้นะผมไปจัดการมันนะก็เลเวลเอาสู่สู่สี่สี่มันเนี้ยแหละอ่าเอางูไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เอาตัวมันไปนะผมเป็นพระเอกในวันนี้นะสำหรับเจ้าอ่า HAAST EAGLE Gen สองนะผมไปลุยกันดีฝ่ายนะผมก็มาใน feel ความมืดอีกแล้วกู <laughs> นี่มันเพิ่งเย็นเองแต่ feel ความมืดแล้วว่ะที่นี่โอเคมา มาเจอกันหน่อยผมก็ไม่ได้รู้ skill ของตัวที่ผมเอามาสักเท่าไหร่นะผมเอากัดเลือดออกมาก่อนก็แล้วกัน <laughs> ผมว่าน่าจะแพ้นะตัวนี้เพราะรู้สึกว่าพวกมันน่าจะมีล้างสถานะกันจัดๆแล้วก็หิวเลือดนะผมดังนั้นไม่สนอยู่แล้วอ่าตบก่อนได้เปรียบนี่นะกัดให้เลือดมันออกโอเคหกร้อยนะผมนั่นไงเลือดไหลแล้วนะผมโอเคลด speed เรานะผม <laughs> แต่เลือดแกก็ไหลแล้วสินะโอ้ยหิวเลือดอายตายแล้วเอื้อ เลือดแต่ว่ามันไม่ล้างสถานะนะเลือดไหลนะผม <laughs> เสร็จโกอาการนี้แล้วก็ทำลายภายในนะผมนี่นะเจาะโล่เจาะเกราะนี่นะกัดกระชากวิญญาณ <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนะผมโหดมากตัวนี้ ตายไปหนึ่ง อ่ะดูคู่ต่อสู้หน่อยพาโรแปนนะผมมีเลือดถึง สองพัน เลยทีเดียวดังนั้นขอ dodge กันถ้าไม่ dodge ตายแน่อาการนี้ <laughs> นี่นะคำรามก็ให้แล้วก็ล้างสถานะต่างๆ dodge นะผมโอเคมึงจะล้างสถานะทำไม <laughs> มึงไม่ได้โดนอะไรจะล้างสถานะทำไมโอเคแล้วเราก็กัดให้เลือดออกสิครับอย่างงี้เอาไว้ได้ยังไงอ่ะนี่นะติด critical ด้วย <laughs> แต่ว่าอันนี้มันน่าจะล้างสถานะเลือดออกนะผมนั่นไงล้างไปแล้วเรียบร้อยนะผมเรียกว่าเลือดเต็มเหมือนเดิมทำลายภายในเลือดมันเยอะนักกัดก็ให้นี่นะกัดซ้ำกับซากตายโอ้โหพันหกเลยอ่ะเกือบตายครับผม โดนมงเราไปนะผมโอเค ก็เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวไงแจ๋วแจ่มตรงนี้ <laughs> จริงๆผมกะว่าจะเปลี่ยนเข้ามานะผม มากัดไดโนเสาร์สักทีหนึ่งก็แล้วกันเราจะได้รู้ว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนนะผมเอาท่าแรกก่อนลด damage นะผมแล้วก็จิกก็ให้ไม่ตายนะผม damage น้อยมากพูดเลยเป็นตัวที่ damage น้อยมากโดนก็ให้นะผมห้าร้อยฟาเนี่ยเจ็บจุกไม่ได้แล้วต้องบินหลบแล้วนะผมโอเคทำการ dodge จริงๆต้องใช้ท่านี้ก่อนด้วยนะผมลด damage เข้าไปนี่นะ ท่าแรงมาก เรียกว่าพัดโบกให้ตาย <laughs> โอเคชนะแล้วนะผม ก็ไม่ได้ยุ่งยากกับการใช้ท่าเท่าไหร่นะผมอ่าผมก็คิดว่ามันจะบินเข้าไปจิกที่ไหนได้มันบินเข้าไปพัดโบกนะผม <laughs> เรียกไว้ฝั่งตรงข้ามตายหาซะงั้นอ่ะเออให้มันได้อย่างนี้เลยหากระป๋องใหม่นะผมที่จะต่อสู้อีกนะก็เออตัวเรายังไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ต้องหากระป๋องที่แบบว่าระดับเริ่มต้นเริ่มต้นไงทุกคน เออกระป๋องนี้น่าจะไหวอยู่นะผมแอบได้เลยได้เลยกระป๋องฮิวเลือดนะผมก็จะมีโอ้โห มีแต่ตัวฮิวหนักๆทั้งนั้นเลยจริงๆแต่ผมจะจบเกมให้เร็วที่สุดเลยนะผมเอาไม่เอาป้าเล็กซี่ไปดีกว่ามันโหดเกินไปผมคิดเอาไว้เราเอาเอามาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม <laughs> แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมเรียกว่าเลือกแบบไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นเอาตัวนี้ไปตัวไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้ มันจะโหดเกินไปผมคิดเอาไว้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคก็ไม่เท่าไหร่แล้วเราก็เอาพระเอกของเรานะผมอ่ะครบแล้วนะผมไปลุยกันดีกว่านะผมก็พยายามเอาตัวที่มันกัดทะลุโล่ทะลุเกาะมานะผมเรื่องมันมีเท่านี้แหละ <laughs> มา ลงสนามมาเลยเราใช้ตัวไหนโดนตัวที่เร็วที่สุดก่อนนะผมวิ่งปื๊ดมาเลยทีเดียวเรียกว่าเร็วมากตัวนี้อ้าวเจอชิงเตานะผมอ่าชิงเตาเจอท่านี้เข้าไปนี่แน่กัดหน้าเขาให้มันจะจัด ติดเลือดสินะ <laughs> โอ้ยมันโกรธแล้วอะตายแล้วอ่าตะโกนออกมาด้วยความโกรธโดนเป็นพันนะผม แต่ว่าผลลัพธ์มันยังไม่จบแค่นั้นนี่เลือดไหลนะผมโอเคแล้วก็ถ้ากัดธรรมดามันหิวเลือดอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ให้หิว <laughs> เรียกว่าให้ตายถาวรไปเลยเรียบร้อยนะผม ยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งทำลายล้างรุนแรงนะผมสำหรับถ้าอ่าทำลายล้างเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยรุนแรงจัดๆนะผมอ่าก็เจอเจ้าตัวนี้อีกแล้วเรา dodge ก่อนดีฝ่านะผม เรียกว่าหลบก่อนไม่งั้นเราโดนเราตายแน่ว้าคำรามเข้าไป <laughs> ล้างสถานะซะงั้น เราจะโดนอุ้ยมองทะลุ dodge กระดูกแตกเออเกือบตาย <laughs> แต่เอ้ยแตกไหมไม่แตกนะผมแดงนั้นมึงตายเลือดเยอะนักใช่ไหม กัดก็ให้นี่นะ ท่า signature ของฉัน <laughs> หิวเลือดแล้วสินะชิบหายแล้วเคาน์เตอร์มันเป็นเคาน์เตอร์เร่งอ่า critical นะผมตายแล้วอุ้ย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 เพิ่มจัดจัดความเร็วมันก็เพิ่ม เราต้องเป็นเหยื่ออารมณ์มันแน่ๆอาการนี้อ่าเราโดนเราตายแน่ๆนะผมดูจากอาการแล้วมันต้องปล่อยท่าไม่ตายแน่ๆอ่าตะกี้มันใช้ท่าไหนไปมั่งแล้ว ปัญหาและประเด็นแล้ว อ่า dodge ก่อน เอ้ย <laughs> ยังรอดอยู่เราโอเคเหลือสามสิบนะผมนี่นะตะโกนใส่ไปก่อนไม่ยอมแพ้ใดๆทั้งนั้นมีท่า dodge แล้วแล้วก็ความโกรธก็เพิ่มขึ้นนะผมกัดให้มันเลือดออก <laughs> เฮ้ยมันเริ่มก่อนผมลืมไปเออโดนตายวะโดเอ้ยลืมไปว่ามันเริ่มก่อนนะผมดังนั้นอย่าเอากองโกมาเล่นดีกว่ามา <laughs> กองโกซูแคทนะผม ก็ไม่มีอะไรมากเลยกองโกนี่ก็คือเราจะต้องโกรธก่อนอย่างแรกเรียกว่าเพิ่ม critical damage จะจัด <laughs> กระดูกฉันไม่แตกเราจะบอกให้นี่แน่โดนเป็นพันเข้าไป <laughs> อุ้ยมันโกรธเหมือนกันนะต่างคนต่างโกรธอ่ะอืมมงเข้ามาห้าร้อยเท่านั้นเอง <laughs> แกหิวเลือดไม่ทันแล้วฉันจะบอกให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้หรือยังแกไม่มีท่าออกก่อนเสร็จฉันอย่างแน่นอนเรียบร้อยนะผมแปดร้อย โหดมากเรา อ่ะพี่เอสไหม พี่เอสมีท่าอะไรมั่งอ่ะดูสิอุ้ยพี่เอสก็มีท่ากระดูกตรงกระดูกแตกเหมือนกันนะเนี่ยตีท่านี้มันจะตายไหมไม่ตายนะผมดังนั้นตีซะก่อน <laughs> นี่นะอุ้ยงับหน้าเขาให้โดนไปพันสองโดนคืนเหมือนกันหกร้อย เกือบตายนะผมกระดูกไม่แตกแตกวะ <laughs> นึกว่าจะไม่แตกนะผมเอ่อถ้าเราเปลี่ยนออกไปเปลี่ยนออกไปก่อนนะผมโอเคเราไม่ตายแน่ๆหรอกเราอาจจะโดนไม่ตายมันใช้ไปแล้วโถ่เอ้ยนอกจากหิวเลือด ดังนั้นทำอะไรเราไม่ได้แน่ๆอุ้ยมันมงว่ะเลือกที่จะมงเรานะผมสี่ร้อยนะผมอ่าเราก่อนใช่ไหมเราก่อนเราตี dodge ดีฝ่าทุกคนเฮ้ยมันมองทะลุ dodge ป่ะผมลืมไป มันมองทะลุดอทหรือเปล่าตะเกะนี่นะควรหน้าก็ให้มันจะจะตายไหม ห้าร้อยมองทะลุดอทแบบไม่ทะลุอ่ะโอเคฮิวเลือดนะผม อุ้ยอุ้ยฮิวได้เยอะเหมือนกันนะสี่ร้อยเนี่ย โอ้โหรักษาตัวเองจัดจัดรักษาอย่างนี้ก็ต้องเจอท่านี้เข้าไปลด damage นะผมนี่นะเอาแด้ <laughs> จะรักษาได้ถึงไหนกันอุ้ยมันมองทะลุดอทตายแล้ว เก้าร้อยเราจะอยู่ไหมเนี่ยไม่โอ้ยังอยู่นะผมโอเค <laughs> กระดูกแตกไปแล้วว่ะแต่ว่าเราเริ่มก่อนยังไงก็ต้องเก็บได้อย่างแน่นอนตาย นี่นะเรียบร้อยนะผมสี่ร้อยห้าสิบแปด <laughs> พี เอส สู้เราไม่ได้หรอกจะบอกให้เรามันแข็งแกร่งมาก แต่ แล้วแล้วผมก็ได้กระป๋องทองแล้วนะครับผมก็ต้องได้ตัวแบบแอบฮิวเลือดใช่ไหมสภาพนี้ดินเอนะผมโอ้โห ทามได้ตัวที่อยากได้เลยทีเดียวดีเน <laughs> ก็ยังไงก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะพูดเหมือนนักร้องลูกทุ่งเลย <laughs> อ่า HAAST Eagle Gen สองนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อ่าใช้ skill ได้ง่ายอะไรได้ง่ายนะผมแล้วก็หาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะแล้วก็ไปทำไฮบริด ได้ความเร็วสูงอ่าแล้วก็ใช้งานได้ง่ายเหมือนเช่นกันนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากเลยสำหรับอ่าสัตว์โลกล้านปีนะผมนี่ถ้ายังไงก็วันนี้คลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนายป๊อป Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ